สวัสดีค่ะคุณผู้ชมและแฟนเพจ ThaiPBS ศูนย์ข่าวภาคอีสาน พบกับรายการเจาะสนามข่าวอีสานนะคะ เจอกันเป็นประจำทุกวันอาทิตย์เวลาบ่ายโมงครึ่ง สัปดาห์นี้พบกับดิฉันพจนีใสกระจ่างค่ะ คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงทุเรียนภูเขาไฟนะคะ ซึ่งเป็นผลไม้ขึ้นชื่อของจังหวัดศรีสะเกษซึ่งมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนั่นก็คือมีความหวานมันแล้วก็กรอบนอกนุ่มในนะคะทำให้ได้รับความนิยมจากลูกค้านะคะที่ชื่นชอบทุเรียนปีนี้ค่ะจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะก็ทำให้การขนส่งทุเรียนไปขายนะคะก็ประสบปัญหานะคะรวมถึงการที่จะมีนักท่องเที่ยว walk in นะคะหรือว่าเดินทางมาซื้อทุเรียนถึงสวนนั้นก็ทำได้ยากขึ้นนะคะตอนนี้ค่ะในส่วนของจังหวัดศรีสะเกษเองนะคะเขาก็ได้มีการตั้งแอปพลิเคชันนะคะหรือว่าการเปิดตลาดทุเรียนออนไลน์ค่ะเพื่อที่จะให้เกษตรกรนะคะนำผลผลิตของตัวเองมาขายผ่านเพจนะคะเพื่อที่จะเป็นการเพิ่มช่องทางการตลาดวันนี้ค่ะดิฉันจะพาคุณผู้ชมนะคะมาพูดคุยกับเกษตรกรนะคะปลูกทุเรียนในอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษมาดูกันค่ะว่าปีนี้ราคาทุเรียนศรีสะเกษเป็นยังไงและเขาก็มีช่องทางการขายทุเรียนในปีนี้ในช่องทางไหนบ้างเดี๋ยวไปติดตามชมกันค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะทุเรียนภูเขาไฟที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะส่วนใหญ่ค่ะเขาจะออกสู่ตลาดในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมซึ่งทุเรียนภูเขาไฟนั้นมีหลายสายพันธุ์นะคะที่เขาปลูกกันที่นี่ก็จะมีทั้งอย่างนี้ค่ะที่เห็นอยู่เนี่ยก็คือก้านยาวนะคะรวมถึงมีทั้งพันธุ์หมอนทองแล้วก็พวงมณีแต่ที่นิยมปลูกกันนะคะมากที่สุดก็คงจะเป็นพันธุ์หมอนทองแล้วค่ะ วันนี้นะคะที่ฉันมาอยู่ที่สวนทุเรียนนะคะของเกษตรกรในอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปพูดคุยกันค่ะว่าในปีนี้ตลาดทุเรียนศรีสะเกษเป็นยังไงผลผลิตออกเยอะไหมและในช่วงโควิดแบบนี้เขาเจอปัญหาอะไรบ้างนะคะตอนนี้ดิฉันอยู่กับคุณพี่สำลิดสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดี
พี่สำลิดนี่เป็นนายกสมาคม
ครับเป็นนายกสมาคมผู้ปลูกทุเรียนแปลงใหญ่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับเขตสี่นะครับเป็นรองนายกแห่งประเทศไทยด้วย
อืม อ๋อ โอ้ค่ะ
นะครับ
แล้วของพี่สำลิดเองเนี่ยเขาก็มีสวนทุเรียนเป็นของตัวเองด้วยของพี่สำลิดนี่ปลูกกี่ไร่คะ
ครับ ก็ประมาณสิบห้าไร่
โอ้สิบห้าไร่ปลูกกี่สายพันธุ์คะ
ครับผม ก็จะมี โดยเฉพาะหมอนทองนะครับเป็น
อืมค่ะ
เป็นทุเรียนที่นิยมนะครับในเขตภาคอีสาน
ค่ะ อืม
หรือทั่วประเทศก็ว่าได้นะครับแต่โดยอัตลักษณ์ของทุเรียนหมอนทองภูเขาไฟเนี่ย
ค่ะ
ถ้ามาปลูกที่จังหวัดศรีสะเกษของเราเนี่ย จะเป็นทุเรียนที่มีรสชาติ โดดเด่นและแตกต่างจากจังหวัดอื่นนะครับ
อืม อืม เขาบอกว่าทุเรียนศรีสะเกษเนี่ยจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ก็คือหนึ่งก็คือกรอบนอกนุ่มใน
นุ่มใน
ความหวานก็ไม่มากมันจะหวานมัน
ไม่มากครับแล้วก็จะจะมีกลิ่นฉุนน้อยที่สุด
อืมฉุนน้อยที่สุดเนาะแล้วในปีนี้เป็นยังไงบ้างคะเพราะว่ามันก็อยู่ในช่วงของการระบาดของเชื้อโควิด
นะครับ
สิบเก้า ในส่วนของเกษตรกรเราเองโดยเฉพาะของพี่สำริดเองก็เป็นนายกสมาคมเนาะเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนเองเนี่ยภาพรวม เกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนในปีนี้ได้รับผลกระทบกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นไหมคะ
ก็คาดการณ์ว่าเดี๋ยวนี้จะมีภาครัฐนะครับลงเข้ามาช่วยไม่ว่าจะเป็นการขายออนไลน์
อืม
แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นการ โฆษณา
อืม
ว่ากันงั้นเนาะ
อืม
ก็ทำให้เกษตรกรเนี่ยมั่นใจแล้วก็จะ ไม่มีผลกระทบเท่าไหร่มากนักนะครับแต่ก็
อืม
ทางจังหวัดทางผู้ว่าราชการจังหวัดเขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจปีนี้ก็รู้สึกว่าผลผลิตของเราเนี่ยออกออกเยอะนะครับ
ค่ะ
ออกเยอะสู่สู่ท้องตลาดเยอะ
อืม
แต่ก็คิดว่ายังไม่พอเพียงนะครับกับการผู้บริโภคกับที่ว่าจะเราจะส่ง
อืม
ไปให้ถึงมือลูกค้า
อื
นะครับ
คือหมายถึงว่าแล้วการขนส่งล่ะคะ มีปัญหาไหมอย่างเช่นที่ผ่านมามันก็จะมีนักท่องเที่ยวเนาะมาซื้อทุเรียนที่สวนมาชิมเปิดสวนแต่ปีเนี้ยหลายๆสวนทำอย่างนั้นไม่ได้
ปีนี้ก็ต้องฟังนโยบายจากผู้ว่ากับทางท่านนายอำเภอนะครับจากท่านผู้ว่าว่าจะให้นโยบายแบบไหนนะครับ
ค่ะ
แต่ทางการค้าหอการค้าศรีสะเกษเนี่ยเขาก็มีนโยบายที่จะขายทุเรียนออนไลน์
อืม
นะครับ ก็คิดว่า ปัญหาก็คงจะประสบ แต่ก็ ก็คาดการณ์ว่าอีกไม่เท่าไหร่ก็คงน่าจะดีขึ้นนะครับประมาณสิ้นเดือนนี้
อืม คือคือถ้ามองแล้วก็คือตลาดทุเรียนเนี่ยไม่ได้กระทบเหมือนพวกมะม่วงที่เขาแบบ
ไม่ก็
ผลผลิตล้นตลาดไม่มีคนรับซื้อ
ครับ
อย่างทุเรียนเราเนี่ยไม่มีปัญหา
น้อยที่สุดครับ
อืม
เวลานี้นะครับ ในเรื่องราคานะครับ ในเรื่องราคาก็ปีนี้ก็คาดการณ์ว่า น่าจะดี
ถ้าเป็น
ก็ถ้าเป็นหน้าสวนก็อยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ
อืม
นะครับ ถ้าส่ง ส่งทางออนไลน์ก็น่าจะอยู่ประมาณ เริ่มต้นที่หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อยนะครับส่งถึงที่
อืม ค่ะ
ค่าค่าบริการรับส่งด้วยอะไรอย่างนี้ส่งด้วย
อืม ค่ะ พี่สำลีคะนี่อย่างที่เราเห็นเนี่ย ในช่วงนี้มันมันช่วงปลายพฤษภาผลผลิตทุเรียนเนี่ยมันก็เริ่มจะทยอยเก็บได้แล้ว
ครับ
จริงๆแล้วทุเรียนต้องกี่เปอร์เซ็นต์เก็บยังไงอะคะ อย่างแบบลักษณะแบบนี้
อ๋อถ้าเป็น ถ้าเป็นการที่เราจะขายสู่ท้องตลาดในประเทศเนาะ
ค่ะ
เราทาง ทางเราก็จะเน้นตัดทุเรียนที่แก่จัดร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
แต่ถ้าขายส่งลงส่งออกประเทศนอกเนี่ยเขาจะตัดอยู่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์อืม
นะครับ โดยเฉพาะสวนไหนที่เขาเหมาเหมาสวนเนี่ย
ค่ะ
ทางลงเขาก็จะมาตัดของเขาเองเลยโดยที่ เจ้าของสวนไม่ได้รับผิดชอบอะไร
ไม่ได้รับผิดชอบอะไร
นะครับแต่สำหรับของผมเนี่ย ถ้าเราจะตัดขายภายในประเทศแล้วก็ เราจะ ได้ราคาดีขึ้นเนี่ยเราก็ต้องตัดทุเรียนที่ น่าจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป
อืมเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
นะครับเพราะว่าทุเรียน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ยมันจะอร่อยและมีรสชาติที่
อืม
ที่โดดเด่น มากนะครับโดยเฉพาะทุเรียนพวก
อืม
อย่างเงี้ย
อืม
นะครับ ห้าพลู
อืม
สี่ภูห้าภูเนี่ยก็จะเป็นเกรดทุเรียนพรีเมียม
อันนี้ถือว่าสมบูรณ์
สมบูรณ์
ลูกเขาแบบเห็นเลยว่าเป็นพลูห้าพลู
ครับ
อืม
อย่างนี้เราก็อาจจะส่งที่ราคาประมาณสอง สองร้อยบาทอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ แสดงว่าในต้นเนี้ยราคามันไม่ได้เท่ากัน
ไม่ไม่ไม่เท่ากันครับอย่างนี้ก็อาจจะเป็นอีกเกรดหนึ่งนะครับ
อืม อืมถ้า
ที่
ถ้าสวยๆก็คือเนี่ยเขาลูกเขาจะเป็นอย่างนี้เหรอคะลักษณะ
ครับก็เขาเรียกทุเรียนพรีเมียม
พรีเมียมอ๋อ
พรีเมียมก็ น่าจะได้ราคาดีขึ้น
ค่ะ แล้วอ๋อยเห็นมีเชือกผูกเนี่ยเอาไว้ทำอะไรคะ
อ๋อถ้าเกิดว่ามันมีลูกเราก็กันกิ่งมันหักด้วย
อ๋อรับน้ำหนัก
แล้วก็ ครับถ้าเราผูกลูกไว้อย่างนี้ก็กันลมพายุเข้ามา
อืมก็เห็นว่าช่วงนี้มีพายุด้วย
ก็ ใช่เสียหายไปประมาณเกือบตัน
อืม โอ้ ก็
ก็ที่เหลือนี่ก็ส่วนที่ ที่เราผูกไว้แล้วก็ลมไม่
อืม
ก็เสียหายไปเยอะพอสมควร
ค่ะ พี่พี่สำลิดตอนนี้ในส่วนของตลาดที่สวนพี่สำลิดเนี่ยสิบห้าไร่ ผลผลิตกี่ตันต่อปี
ก็อยู่ที่ประมาณไม่น่าจะต่ำสิบห้าตัน
สิบห้าตัน
ถึงยี่สิบตัน
ที่ผ่านมาเราขายยังไงตลาดอยู่ที่ไหนยังไงแบ่งเป็นกี่เปอร์เซ็นต์
อ๋อที่ ที่ผ่านมาก็จะมี ผู้ที่มารับ
ค่ะ
จากหน้าสวน
ค่ะ
แล้วอีก ช่องทางหนึ่งผมก็จะขายส่งตาม ออนไลน์
อ๋อออนไลน์ก็คือมีขายด้วย
มีขายด้วย
อ๋อแล้วเนี่ยในส่วนของที่ศรีสะเกษตอนนี้เขามีการเปิดแอปพลิเคชันเพื่อที่จะให้เกษตรกรเนี่ยไปเข้าร่วมในการเปิดตลาดออนไลน์อย่างในส่วนตัวของเราอ่ะเราก็คือทำออนไลน์อยู่แล้วแล้วตรงนี้พอเขาเปิดตรงนี้มันจะเพิ่มช่องทางให้เรายังไงบ้างคะ
ก็ ก็เห็นดีด้วยครับ
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นช่องทางที่เราสะดวกสบายแล้วก็ เราก็จะได้มีเป็นที่รู้จัก
อืม
นะครับทุเรียนภูเขาไฟกันทรลักษ์นี้ก็จะเป็น จังหวัดศรีสะเกษเนี่ยก็จะเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก
อืม
เลยนะครับ
จริงๆแล้วในส่วนของผลผลิตทุเรียนของศรีสะเกษเขามีชื่อเสียงของเขาอยู่แล้วตลาดก็ถือว่ามีแทบจะขายไม่พอ
ไม่พอ
แต่การที่มันมีการแอปพลิเคชันขึ้นมาตอนนี้ก็หนึ่งเป็นเรื่องของช่วงของนี้ช่วงนี้มันโควิดระบาดเนาะการขนส่งการเข้ามาของคนที่จะมาซื้อที่พื้นที่มันก็ยากใช่ไหมคะตรงนี้ก็เป็นการเปิดใช่ไหมคะ
เปิดขึ้นอีกช่องทางหนึ่ง
อืม เราคิดว่าในการจะทำให้ทุเรียนศรีสะเกษเนี่ยมันยังคงมีชื่อเสียงแล้วก็ไม่ได้แบบ คุณภาพไม่ลดหายเนี่ยในส่วนของของพี่สำลิดเองมองว่าเราต้องเกษตรกรเราต้องปรับตัวยังไง
เกษตรกรของเราเนี่ยจะต้อง หาความรู้นะครับหาความรู้ใน
ค่ะ
ในการผลิตนะครับในการดูแลทุเรียนให้มีคุณภาพนะครับ
อืม
จริงๆแล้วทุเรียนของจังหวัดศรีสะเกษเนี่ย เป็นทุเรียนที่รสชาติดีอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับ นอกจากว่าชาวสวนเนี่ยจะไม่ซื่อสัตย์
อืม
นะครับ ถ้าชาวสวนเนี่ยมีความ มีความซื่อสัตย์ในตัวเนี่ย ตัดทุเรียนเนี่ย เก้าสิบถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยังไงก็อร่อย
อืม
แล้วเราจะไม่เสียชื่อเสียง
อืม
ของจังหวัดศรีสะเกษเรา
อืม
นะครับโดยเฉพาะเดี๋ยวนี้สื่อก็เยอะ นะครับถ้าเกิดเราเสียหายสักครั้งหนึ่งแล้วเขาก็ไป ตีแผ่ในเรื่องสิ่งที่ว่ากินมาแล้วแต่ว่าไม่ได้เรื่องเลยอะไรอย่างเงี้ยเจอทุเรียนอ่อนอย่างเงี้ยก็
ค่ะ
ผมก็พยายามฝาก นะครับฝากถึงกับ
อืม
พวกเกษตรกรให้ผลิตทุเรียนที่แก่จัด
อืม
ก่อนที่เราจะส่ง ไปถึงมือผู้บริโภคนะครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะผลผลิตทุเรียนของศรีสะเกษนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีพ่อค้ามารับซื้อถึงสวนนะคะ เป็นลักษณะของลงที่มาเหมาซื้อ อีกแบบนึงค่ะก็จะเป็นการขายปลีกนะคะ ตามสวนของเกษตรกรเนี่ยเขาก็จะมาหาตลาดที่จะขายกันเองค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะในส่วนของจังหวัดศรีสะเกษเองนะคะเขามีการพัฒนาแอปพลิเคชันค่ะ เพื่อที่จะเป็นช่องทางนะคะที่จะขายผลผลิตทุเรียนของศรีสะเกษนะคะ ให้กับลูกค้าไม่ว่าจะอยู่ในพื้นที่หรือว่าต่างพื้นที่ได้รับประทานแล้วก็มั่นใจว่าเป็นทุเรียนศรีสะเกษจริงๆ เดี๋ยวตอนนี้นะคะที่ฉันจะพาไปพูดคุยค่ะว่าความเป็นไปเป็นมาของแอปพลิเคชันในที่เขาตั้งขึ้นมาเนี่ยทำมาเพื่ออะไรแล้วก็มีประโยชน์ยังไงบ้าง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้กำลังทำอะไรกันอยู่คะ
กำลังคุยให้กับทางชาวสวนได้ฟังเกี่ยวกับตัวแอปพลิเคชันที่ในฐานะหอการค้าร่วมกับจังหวัดพัฒนาขึ้นมาครับ
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
เพื่อที่จะเป็น Marketplace นะครับให้กับชาวสวนเนี่ยได้ขายทุเรียนโดยตรงสู่มือผู้บริโภคเลยครับ
อือฮึปกติแล้วเนี่ยทุเรียนของศรีสะเกษเนี่ยเขาก็จะขายในพื้นที่อีกส่วนหนึ่งก็จะมีลงใช่ไหมคะมารับซื้อไปขายเออส่งไปขายที่ประเทศจีนใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
แล้วทำไมเราถึงคิดว่าไอ้ตัวแอปพลิเคชันเนี่ยมันจะมาสามารถช่วยอะไรในส่วนของชาวสวนได้บ้างอะคะ
คือปีนี้เราเล็งเห็นว่าเนื่องจากปัญหาโควิดนะครับทำให้การสัญจรเนี่ยอาจจะไม่ค่อยสะดวก
อืม
ดังนั้นแล้วเนี่ยเราจึงอยากจะสร้างเครื่องมือขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นเครื่องมือให้กับเกษตรกรเนี่ยเขาสามารถที่จะขาย
อืม
สินค้าของเขาสู่มือผู้บริโภคได้โดยตรง
ค่ะ
โดยมีการรับประกันผ่านจังหวัด
อืม
ว่าสวนที่ขึ้นสู่ระบบ Marketplace ของเราเนี่ยเป็นสวนที่ได้รับคุณภาพ
อือฮึ
นะครับแล้วก็มีระบบการให้รีวิวสวนเช่นถ้าสวนไหนสินค้าดี
อืม อืม
แล้วก็ถ้าเจอของไม่ดีเขาเคลมให้
อืม
ลูกค้าก็สามารถมาให้คะแนนรีวิวได้
อ
คนืซื้อเขาก็จะสามารถลักษณะมั่นใจได้เลือกซื้อได้ในส่วนที่ได้คะแนนสูงๆครับ
ม อือฮึ มันจะเป็นตัวแอปที่เราพัฒนามาเป็นของของศรีสะเกษเองเลย
ใช่ครับเป็นเป็นแอปที่เราเน้นให้กับกลุ่มผู้ปลูกนะครับหรือตลอดจะเป็นพ่อค้าคนกลางก็ได้
อืม
เขาต้องขึ้นทะเบียนกับเราก่อนกับจังหวัดนะครับผ่านทางหอการค้าแล้วเขาสามารถที่จะตั้งร้านค้าของเขาในนั้นได้เลยแต่ว่าทุกร้านเนี่ยเราจะต้องเป็นคนตรวจสอบก่อนว่ามีตัวตนจริงเชื่อถือได้แล้วก็มีความรับผิดชอบพอครับ
อื ม อื ม อือฮึแสดงว่าแอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ยนอกจากว่าคนที่เข้ามา เลือกซื้อสินค้าที่แอปเนี่ยก็จะมั่นใจ การันตีได้ว่าเป็นทุเรียนของศรีสะเกษ
ถูกต้องครับ
แน่นอนครับใช่
อือฮึ
มั่นใจได้แน่นอนครับ
นั่น
ในส่วนของการเข้าถึงของเกษตรกรเห็นว่าตอนนี้เราก็เลยลงมาให้ความรู้
ครับ
วันนี้เราแนะนำเจ้าของสวนยังไงอะคะในเรื่องของการที่จะเข้าถึงแอปได้อะค่ะ
ก็ อันดับแรกนะครับเราได้แนะนำทางเจ้าของสวนนะครับรวมทั้งเราจะมีการสื่อสารไปที่ผู้บริโภคว่าเราได้ทำการจดโดเมนเว็บไซต์ไว้แล้วชื่อว่า
อืม
ลาวาดูเรียน
อืม
ดอท คอม เลย คือตอนนี้ถ้าเกิด search คำว่าทุเรียนภูเขาไฟรับประกันว่าศรีสะเกษแน่นอนนะครับแล้วก็เราก็จะได้มีการเวิร์กช็อปชาวสวนนะครับว่าเขาจะทำการตั้งร้านเขาจะต้องทำการตั้งร้านยังไงขั้นตอนการสั่งเข้ามาเขาจะต้องเข้ามาจัดการยังไงกับออเดอร์ที่มีการสั่งซื้อเข้ามาครับ
อืม อือฮึแสดงว่าขั้นตอนต่อไปก็คือต้องให้ความรู้
ถูกต้องครับ
ใช่
ในส่วนของเกษตรกรด้วยว่าเขาจะมาใช้ประโยชน์กับแอปเราได้ยังไงอาจจะตั้งขึ้นมาแต่เกษตรกรเข้าไม่ถึง
ครับ
ทำไม่เป็น
ครับ
ตอนนี้ในส่วนของหอการค้าเองก็มีการลงมาที่สวนเองเลยในการที่จะให้คำแนะนำ
ครับ
วิธีการที่จะเอาของไปขายยังไงบ้าง
ครับ
ถูกต้อง
แสดงว่าแนวคิดที่มันฉุดประกายขึ้นมาหนึ่งก็คือเรื่องของโควิดที่มันระบาดการขนส่งสินค้าการเกษตรที่มันก็ชะงักไป
ครับ
ถูก
ครับ
ก็เลยในส่วนของหอการค้าเราก็มองว่าเอ้ยเราควรจะเข้ามาดูช่วยเหลือเกษตรกรก็เลยมีการพัฒนาแอปตัวนี้ขึ้นมา
ครับ คือคือในพันธกิจที่ผ่านมาของหอการค้าเราเนี่ยในช่วงเฟสแรกเนี่ยเราเน้นสร้างชื่อทุเรียนภูเขาไฟให้คนรู้จักว่าทุเรียนภูเขาไฟคืออะไร พอมาถึงในช่วงวาระเนี้ยคนเริ่มรู้จักแล้วเราก็ต้องหาวิธีเพิ่มช่องทางจัดจำหน่าย
อืม
รวมทั้งในเรื่องของการรักษาคุณภาพเพื่อให้ส่งไปถึงมือผู้บริโภคได้อย่างดีที่สุดครับ
อือหือ
ไม่เสียชื่อ
อือหือแล้วน่าจะเริ่ม ดำเนินการเริ่มทำเริ่มขายกันได้ทันในฤดูกาลนี้ไหมคะหรือยังไง
ทันครับ
น่าจะได้เปิดแอปในสัปดาห์หน้านี้นะครับ
อ๋อค่ะ
ครับ
สัปดาห์หน้านี้นะครับ
คือตอนนี้เนี่ยตัวแอปพลิเคชันเราน่าจะเสร็จประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกำลังอยู่ในช่วงการทดลองใช้จริง
อืม อืม
แล้วก็จะเริ่มมีการทำเวิร์กช็อปเพื่อที่จะ
อืม
สอนเกษตรกรให้รู้ถึงวิธีการใช้แอปนี้ครับ
อืม โอเคค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคะทางเลือกของความพยายามนะคะหน่วยของหน่วยงานภาคเอกชนในจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยที่เข้ามาส่งเสริมแล้วก็เหมือนกับว่าเพิ่มช่องทางการตลาดให้กับเกษตรกรนะคะผู้ปลูกทุเรียนในจังหวัดศรีสะเกษที่เขาก็ขึ้นชื่อในเรื่องของคุณภาพอยู่แล้วแหละตลาดเขาก็แทบจะไม่พอขายแต่ช่วงนี้มันก็ติดในเรื่องของโควิดนะคะซึ่งก็อาจจะทำให้การเดินทางการมาท่องเที่ยวในพื้นที่มันลำบากแอปตัวนี้ค่ะก็จะช่วยให้ในส่วนของคนที่ชื่นชอบทุเรียนนะคะได้สามารถช็อปทุเรียนศรีสะเกษผ่านทางแอปพลิเคชันอะไรนะคะ
ครับ เอ่อเว็บไซต์ชื่อว่า ลาวาดูเรียน ดอท คอม ครับ
ลาวาดูเรียน ดอท คอม นะคะก็สามารถคลิกเข้าไปดูแล้วก็มาอุดหนุนสินค้าของเกษตรกรในจังหวัดศรีสะเกษกันได้ค่ะ
ใช่ครับ
ระบบของตลาดออนไลน์เนี่ยจะเพิ่มความสำคัญมากขึ้น เพราะตอนนี้เนี่ย ก็ยอมรับโดยข้อเท็จจริงว่าเกรดของทุเรียนศรีสะเกษเนี่ยมาตรฐานและคุณภาพค่อนข้างที่จะดีและก็สูง ในส่วนนี้เองก็มีคนที่เป็นลูกค้าประจำและลูกค้าใหม่ ที่ได้ยินชื่อเสียงเราเนี่ยอยากจะเข้าถึง ภาวะวิกฤตโควิดเนี่ยทำให้คนในระยะหลังเนี่ยมาคุ้นชินและคุ้นเคยกับการที่จะ การสั่งซื้ออะไรต่างๆเนี่ยทางแอปพลิเคชันทางออนไลน์มากขึ้น เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมคิดว่า เราจะ ทำตรงนี้เพิ่มมากขึ้นในเรื่องของการขายออนไลน์ แล้วก็เราก็คิดว่าตรงนี้จะเป็นประตูบานใหญ่นะครับสำหรับการขายในประเภทประเทศในในปีนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้บริโภคซึ่งเป็นคนไทย นะครับแล้วก็มีความประสงค์อยากจะ ลิ้มลองรสชาติของทุเรียนภูเขาไฟของพวกเราเนี่ยนะครับกลุ่มนี้เราคิดว่าจะเป็นกลุ่มซึ่งเราจะทำตลาดแล้วเราก็จะมีการเปิดแอปพลิเคชันของจังหวัดและก็ของเครือข่ายต่างๆขึ้นมาครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะจะเห็นได้ว่าแม้ว่าช่วงนี้นะคะจะเป็นช่วงของการระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะแต่ว่าทุเรียนค่ะก็ยังถือว่าเป็นผลไม้ที่ไม่น่าจะได้รับผลกระทบมากนักนะคะจากที่ได้มาพูดคุยกับเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนในอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษนะคะเพราะว่า ทุเรียนนั้นยังคงมีความต้องการนะคะของตลาดไม่ว่าจะเป็นทั้งในประเทศแล้วก็การส่งออกไปขายที่ประเทศจีนแล้วก็ราคาในปีนี้นะคะก็ ไม่ได้ต่ำนะคะก็อยู่ที่ประมาณที่สวนก็ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบนะคะหรือว่าที่ไปขายข้างหน้าสวนก็อาจจะประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบบาทอยู่ประมาณนี้นะคะเนื่องจากว่าการซื้อการขายเนี่ยก็ยังเป็นไปปกติค่ะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจนะคะนั่นก็คือตอนนี้ที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะเขามีการเปิดเพจนะคะ ลาวาดุเรียน ดอท คอม ค่ะซึ่งก็จะเปิดให้มีการไปซื้อทุเรียนนะคะของเกษตรกรในจังหวัดศรีสะเกษได้นะคะซึ่งก็คาดว่าในช่วงประมาณปลายเดือนพฤษภาค่ะก็น่าจะสามารถเปิดเพจอย่างเป็นทางการแล้วก็ให้ลูกค้านะคะที่ชื่นชอบทุเรียนสามารถไปเลือกซื้อทุเรียนคุณภาพแล้วก็ทุเรียนภูเขาไฟของศรีสะเกษได้และนี่ก็คือทั้งหมดนะคะของรายการเจาะสนามข่าวอีสานในสัปดาห์นี้ดิฉันพจนีใสกระจ่างลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ